มายด์ณภศศิโพสต์ทำบุญ เจอชาวเน็ตเตือน แนะนำสามเรื่องนี้ ยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างมากในตอนนี้สำหรับมายด์ณภศศิสุรวรรณดาราสาวชื่อดังมากฝีมือที่ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์กับสงกรานต์เตชะณรงค์อย่างล่าสุดสาวมายด์ได้โพสต์ภาพทำบุญลงในอินสตาแกรมส่วนตัวท่ามกลางหลายคนอนุโมทนาบุญก็พบว่ามีชาวเน็ตสามคนเตือนสาวมายด์ในโพสต์นี้ทั้งเรื่องการทำบุญและเรื่องที่ถูกจับตามองอยู่โดยคนหนึ่งบอกว่าขออนุญาตครับถวายภัตตาหารควรถวายสองมือครับกรณีถือกระเป๋าวางก่อนก็ได้ครับหรือเหน็บรักแร้ก็ได้ครับคนที่สองบอกว่าน้องเป็นคนดีที่น่ารักอย่าเข้าไปในกองไฟ คนที่สามบอกว่าถวายอาหารพระควรจะถอดรองเท้าด้วยนะครับคนแก่พ่อแม่สอนมาเพื่อความเป็นสิริมงคล อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ